จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้เผยแพร่คลิปความยาว 5 นาที โดยเนื้อหาภายในคลิปได้มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นที่บริเวณโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา และได้มีกลุ่มวัยรุ่นจำนวนมากวิ่งไล่กันลักษณะคล้ายมีเรื่องกัน จนสร้างความแตกตื่นให้กับคนที่มาใช้บริการเป็นจำนวนมาก
เรามาอย่างในโรงพยาบาลกันนะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอบัวใหญ่และจุดเกิดเหตุ ได้พูดคุยกับแม่ค้าในพื้นที่ที่เห็นเหตุการณ์ดังกล่าว เผยเป็นกลุ่มคู่อริมาตามไล่ตี พร้อมปาระเบิด 3 ครั้งและลากมีดไปกับถนน ด้านนางหนูการภูสมจิตอายุ 49 ปี แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงพยาบาลเล่าเหตุการณ์ว่าตอนนั้นเวลาสักประมาณ 23 นาฬิกาของวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตนกำลังจะเก็บร้าน พอสักพักได้เห็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มแรกขับรถเข้าไปในโรงพยาบาล พอผ่านไปอีกสักพักประมาณ 5 นาที ได้มีอีกกลุ่มขับรถตามมา ได้ขับรถส่งเสียงดังเพื่อก่อกวน และได้มีเสียงคล้ายเสียงลากมีดไปกับถนนเสียงดังมาก หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงระเบิดดังประมาณ 3 ครั้งที่บริเวณในตึกหน้าห้องฉุกเฉิน ตอนนั้นตนตกใจมากและกลัวโดนลูกหลงด้วยเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นทั้งสองได้มีเรื่องกันมาตั้งแต่ที่บริเวณบึงบัวใหญ่แล้ว คาดว่ากลุ่มคู่อริน่าจะไล่ตามอีกกลุ่มมาที่โรงพยาบาล และก็ได้ก่อกวนยั่วยุอีกกลุ่ม จนกระทั่งมีเสียงระเบิดเกิดขึ้น
แม่ก็ยังไม่ได้นอนนะเห็นเอ้าเด็กเด็กแว้นอะไรมันมาวิ่งไล่กันตรงนี้แม่ก็เลยเอาเก้าอี้ขึ้นมาเหยียบดูไงมายืนดูเอ้ามันวิ่งเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วไม่นานไม่แป๊บนึงไอ้พวกนั้นก็ตามมาเลยแล้วมันก็วิ่งเข้าไปในโรงพยาบาลหมดเลยเด้ มันก็ตะโกนด่าด่าบอกให้ท้าทายให้ลงมาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นประมาณกี่คนครับแม่
เกือบ30ประมาณเกือบ30อะ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
15 ถึง 17 18นี่แหละประมาณนี้แหละไม่น่าจะเกินนี่
เห็นว่ามีเป็นเสียงระเบิดหรืออะไรด้วยใช่ไหมครับ
มีเสียงระเบิดมีลากมีดดาบยาวมาด้วย ควางมีดยาวๆลากมากับถนนอย่างนี้เลย
ระเบิดประมาณกี่ครั้งแม่
3
เสียงดังมากไหมครับ
เสียงดังที่ได้ยินอ่ะ3
ตอนนั้นตกใจมากไหมครับ
โอ้ตกใจเลย ที่แรกนึกว่ายางรถระเบิดเอ้าทำไมนึกว่าประทัดหนังเราเอ้ามันไม่ใช่เนี่ยเราก็เลยแอบดูเอ้ามันเสียงระเบิดเหมือนกับคิดว่าเป็นระเบิดนะ ไม่คิดว่าเป็นประทัดหรอกเพราะว่าประทัดมันไม่ดังอย่างนี้
เหตุเกิดประมาณกี่โมงครับ
ตี 5 ทุ่มค่ะ
ประมาณ5 ทุ่ม
ค่ะ
ใช้เวลาก่อเหตุนานไหมครับแม่
ก็ หลายนาทีอยู่เหมือนกันนะ